สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะณัฐก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะคะ ก็จะเป็น Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ แต่ไม่ใช่โฉม Minor Change นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมสามเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ ล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ นี่ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ รับประกันนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดเส้นโครเมียมผ่ากลางนะคะ กระจกแท้โตโยต้าทุกบานนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ คันนี้ งามๆกันเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีการตัดต่อของตัวรถนะคะ รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ รถของเราเน้นขายรถสภาพเดิมๆนะคะ คุณภาพคัดเกรด เอ เอ เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์อย่างสวยงามเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ งามๆกันเลย ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ คันนี้งามๆกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเบาๆนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ ดีไซน์ตกแต่งมาอย่างสวยงามนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แผงประตูมีที่วางแก้ววางขวดน้ำให้อีกนะคะ คันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่าแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ หน้าจอเรียนไมล์คันนี้จะได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือนะคะ ปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ด้านข้างก็มีที่วางแก้วให้สองใบเช่นกันนะคะ คอนโซลนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ช่องอ่าที่พักแขนเนาะ ก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่พักแขนด้วย เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีเบจงามๆกันเลย ไม่มีรอยแตกรอยขาดของเบาะนะคะ เป็นระบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขัดรอยเการอยถลอกเลยนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายๆนะคะ นี่มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ตรงแผงประตูเนาะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้ววางขวดน้ำให้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ ใบเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการบรรทุกของหรือเดินทางไกลเลยนะคะ หัวน็อตซอกอ่าไม่ใช่หัวน็อตซอกประตู หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลัง สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการไขนะคะ นี่ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ขอบยางสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ อยู่ให้ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ งามๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ ยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการขัดเกลานะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้ยังอยู่ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ อยากมาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ บริษัทจะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้ครับบ๊ายบาย